ดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาทำครีมบำรุงผิวสูตรดีและก็ง่ายอีกเช่นเคยนะคะครีมสูตรนี้จะช่วยให้ผิวของเราขาวเปล่งปลั่งเลยนะคะและช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยก่อนวัยได้ด้วยนะคะและยังช่วยเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำได้ด้วยนะคะโอเคค่ะเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะต้นส่วนผสมของเรา เราจะใช้ น้ำทับทิมสดแบบนี้นะคะให้เรานำทับทิมไป คั้นไปแกะเอาเม็ดเขาแล้วก็คั้นเอาแต่น้ำสดๆของเขาเลยนะคะในส่วนของน้ำทับทิมเขาจะบำรุงผิวพรรณของเราให้เปล่งปลั่งนะคะช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระและยังช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยก่อนวัยและยังช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสเลยนะคะในส่วนของน้ำทับทิมเนาะจะช่วยให้ผิวของเราขาวอมชมพูนะคะให้เรานำทับทิมไปแกะแล้วก็กรอง เอาแต่น้ำของเขาเลยนะคะเดี๋ยวแกะเสร็จมาดูกันนะคะ น้ำทับทิมที่เราไปกรองออกมาแล้วนะคะไปคั้นเอาแต่น้ำของเขานะคะได้มาประมาณ 4-5 ช้อนโต๊ะเนาะกับปริมาณเราเลยนะคะใครจะทำมากทำน้อยสามารถเพิ่มลดอัตราส่วนได้ตามต้องการเลยนะคะคือแป้งข้าวโพดนะคะเราจะใช้แป้งข้าวโพดไปเป็นตัวผสมนะคะจะทำให้เขาเป็นเนื้อครีมนะคะในส่วนของแป้งข้าวโพดเขาจะช่วยขจัดสิ่งสกปรกตกค้างออกจากรูขุมขนของเราได้เป็นอย่างดีเลยนะคะจะช่วยให้ผิวของเราเต่งตึงช่วยให้ผิวของเรานวลเนียนขาวกระจ่างใสนะคะเราจะใช้แป้งข้าวโพดอยู่ที่1ช้อนชานะคะต้นแป้งข้าวโพดนะคะ1ช้อนชานะคะ นี่เลยนะคะโพดกับน้ำทับทิมให้เขาเข้ากันดีๆเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะห้ามให้เขาจับกันเป็นก้อนแบบนี้นะคะให้เราคนจนเขาแตกเนื้อนะคะเข้ากันแล้วแบบนี้นะคะก็จะเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้นะคะหลังจากนั้นให้เรานำไปตุ๋นในไฟประมาณ 4-5 นาทีให้แป้งข้าวโพดเข้าสุกให้เขาเป็นเนื้อครีมนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันตอนตุ๋นเสร็จนะคะเขาออกมาแล้วนะคะเขาจะเป็นเนื้อครีมแบบนี้เลยนะคะหลังจากนั้นให้เราไปพักให้เย็นก่อนนะคะเดี๋ยวเราก็มาทำขั้นตอนต่อไปกันนะคะนี่เลยนะคะทุกคน เราไปพักให้เขาเย็นแล้วนะคะนี่เลยนะคะหลังจากนั้นเรามาทำส่วนผสมกันเลยค่ะ เทออกใส่ในชามนี้นะคะ ต้นเราเทออกมาแล้วนะคะได้ประมาณ เกือบ2ช้อนโต๊ะเนาะส่วนตัวจะทำหมดเลยนะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะคือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะในส่วนของน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นถ้าใครไม่มีก็ใช้ baby oil Johnson แทนได้เลยนะคะในส่วนของน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเขาจะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเราจะใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นอยู่ที่1ช้อนชานะคะ นี่ลงไปเยอะเลยค่ะ1ช้อนชานะคะน้ำมันมะกอกนะคะในส่วนของน้ำมันมะกอกก็จะเป็นน้ำมันที่ซึมเร็วนะคะก็จะไม่เหนียวไม่เหนืดไม่หนักนะคะก็จะทำให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะและยังช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระได้ด้วยนะคะเราจะใช้น้ำมันมะกอกอยู่ที่1ช้อนชานะคะ กลีเซอรีนใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะในส่วนของกลีเซอรีนเขาจะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยเข้าบำรุงผิวของเราอย่างดีเลยนะคะเราจะใช้กลีเซอรีนอยู่ที่1ช้อนชานะคะได้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ1ช้อนชานะคะไม่เข้ากันเลยนะคะ นี่เลยค่ะ นี่คือเจลว่านหางจระเข้นะคะในส่วนของเจลว่านหางจระเข้เขาจะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยกระชับรูขุมขนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเราจะใช้เจลว่านหางจระเข้อยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะ ครีมสูตรนี้สามารถใช้ได้ทั้งเช้าและก่อนนอนเลยนะคะ เก็บในตู้เย็นได้ 1-2 อาทิตย์เลยนะคะครีมสูตรนี้นะคะเพราะว่าเราทำให้เขาสุกแล้วนะคะ นี่ค่ะทำออกมาแล้วเนื้อเขาจะเนียนสวยแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะเรามาทากันเลยค่ะเนียนสวยแบบนี้เลยนะคะ ทาเลยค่ะ เช้าและก่อนนอนได้เลยนะคะ ถึงเนื้อครีมเขาจะเป็นสีแดงก็จริงนะคะแต่เวลาที่เราเกลี่ยเราลงไปในหน้าของเราแบบนี้แล้วนะคะเขาจะไม่แดงนะคะ เขาจะไม่แดงเขาจะไม่ออกสีเหมือนขมิ้นนะคะขมิ้นเราเกลี่ยลงไปเขาก็ยังเหลืองกับหน้าเรานะคะแต่ ครีมทับทิมก็จะไม่แดงนะคะ นี่เลยนะคะเขาไม่แดงนะคะนี่ค่ะปล่อยให้เขาแห้งเลยนะคะทาแบบนี้ ใครอยากทา day cream night cream ก็ทาทับไปได้เลยนะคะใครไม่ทาก็ทาเฉพาะตัวนี้ได้เลยนะคะแต่อย่าลืมเก็บเข้าตู้เย็นนะคะเก็บเข้าตู้เย็นได้ 1-2 อาทิตย์อยู่นะคะโอเคนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะยังไงก็อย่าลืมไปทดลองทำใช้กันดูนะคะโอเคค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะมีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ